Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หนาวติดลบพี่น้องตื่นขึ้นมาหิมะขาวอากลากอีกแล้วหิมะมาอีกรอบแล้วพี่น้อง ปีนี้หนาวโดนคัก กำลังสิเดินทางไปส่งน้องไอดานะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ไปพร้อมพ่อกับแม่ก็สิเลยไปทำงานเลย แล้วก็สิไปหาตอน ก่อนสิกลับมาหับน้องไอดาก็สิไปหาเลาะซื้อของมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน สู่ครอบครัวกินคือเก่าล่ะพี่น้อง
Nějaký, ať ty blbci, co to udělali špatně, ať jdou do pryč.
บักหมี่หน่วยบักใหญ่เลย นี่เป็นผักกะแยง ใบเตย ใบเตย โหระพา ลำไย บักเฟียงผักไทยพริกไทย บักม่วง ผักกาดเขียวผักกาดปีมันเป็นตะขันสมแซ่บคักเนาะ นี่เขือเปราะ บักบวบหอม ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปทำงานแล้วก็เลิกงานมาก็ไปหาย่างตลาดเนาะพี่น้องเนาะ กลับขึ้นมาก็สิมาเฮ็ดอาหารเย็น อันนี้อาหารเย็นไว้ถ้าพ่อ แม่ดาสิเฮ็ดเห็ดเข็มทองห่อหมู แล้วก็ย่างอยู่ในกระทะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บกินกับน้ำพริกเผาเพิ่นชอบชอบ พ่อน้องไอดาชอบกินน้ำพริกเผาพี่น้อง อันนี้ก็สิเฮ็ดไว้ถ้าพ่อ ส่วนลูกก็ ลูกชายวันนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไข่เจียวหอมใหญ่เพิ่นว่า หอมแดงเพิ่นเอิ้นหอมแดง <laughs> ไข่เจียวหอมแดงว่าซั่น แม่ก็สิทอดไข่ให้ลูกชาย แล้วก็สิ อันนี้ก็คือเมนูของพ่อ แค่นี้แหละพี่น้อง มื้อนี้อาหารเย็นมื้อนี้ กินง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เมนูเห็ดเข็มทองห่อหมูเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาที่แม่ดาซื้อมาจากร้านเวียดนาม ร้านอาหารเวียดนามเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขายพร้อม แซ่บแซ่บหอมหอม แล้วก็บ่เผ็ดมาก เหมาะสำหรับฝรั่งเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเมนูของลูกชาย ของน้องไอดาก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ไข่เจียวหอมแดงเพิ่นกับข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เลย เพิ่นหิวข้าวแฮง เลิกโรงเรียนมาพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้อง อาหารเย็นมื้อนี้ของแม่ไอดาเฮ็ดไว้ถ้าพ่อกับลูก แซ่บๆ คือเก่าจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะกินไข่ จะกินข้าวกับไข่
ไข่เจียวคร
เจียวคัรับ
บเอิ้นพี่น้องแหน่ลูกหลา
พี่น้องครับมากินนำไอดาเด้อครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆครับ
อ้าวกินเลยค่ะ ลองดูอร่อยไหม ร้อนไหมลูก ติดมือไหม
ติดมือครับ
โอเค ไม่เป็นไรติดมือ กินไปเลยค่ะลูกชายของแม่
ไม่เป็นโลโห
ครับไม่โลโห
ตอนนี้โลโห
ไข่เจียวทอดใส่หอมแดง หอมแดงอร่อยไหมลูกหวานด้วยเนาะ ปั้นดีๆข้าวลูก เอาน้ำมันทามือมันจะได้ข้าวไม่ติดมือ ลูบๆมือน่ะ น้ำมันกับไข่เจียว ไม่ติดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อติดอยู่ กินปุ๊บ เป่าดีๆมันร้อน ข้าวนุ่มดีไหมครับ
ดีครับ
ดีเพราะว่าแม่ มาแล้วก็เอาน้ำอุ่นใส่ ผ่านน้ำร้อน แซ่บบ่ไข่เจียวงาดำของแม่ แซ่บแซ่บ กินเลยลูกกินเยอะๆ แม่บอกให้เอาน้ำมันจากนั้นทามือมันจะไม่ติดมือเลย พุ่นแม่ไข่ไหม อาจจะมาสิเอาใส่ข้ามใหญ่ค่ะแถลูก กินข้ามน้อยๆมันติดบ่ติดคอ กินซาซาลูกบ่ต้องฝ่าวหิวแห้งมันบ่ เอาน้ำมันทามือเขา ลูบลูบลูบมือจะได้ ข้าวจะได้ไม่ติดมือไงลูก
แล้วครับ